ธรรมะเป็นทาน มันจึงชนะการให้ทั้งปวงไงใครจะหยิบก็ได้โปรยลงไปแล้วเนี่ยหยิบไปเลยใครเห็นประโยชน์อันไหนก็หยิบเอาอันนั้นบางคนก็จะหยิบหลายอย่างใช่ไหม อันนี้มีประโยชน์สำหรับเขาก็หยิบอีกอันนึงมีประโยชน์อีกก็เอาอีกอันนู้นก็มีประโยชน์ก็เอาอีกให้คนเนี้ยจะได้ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์หมดเลย แต่ใครที่ไม่เห็นประโยชน์ของสิ่งที่อาจารย์วางไว้ให้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเขาไม่หยิบเขาว่าแค่ไม่ได้ประโยชน์จากก้อนนี้เขาจะไปแสวงหาประโยชน์จากที่อื่นก็ได้แต่ที่นี่ เขาไม่แสวงหาประโยชน์ก็เดินออกก็แค่นั้นเพราะนั้นอาจารย์จึงไม่เคยกังวลใจดีซะอีกถ้าไม่เอาก็ให้คนอื่นมาเอาไปแทน จะได้เหลือไว้ให้สำหรับคนที่อื่นที่มีอินทรีย์เวลาไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นคนที่จะมาหยิบเอาธรรมะพุทธเจ้าไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะมันต้องเป็นคนมีอินทรีย์พอสมควรนะ ที่จุดๆจะเดินมาแล้วมันจะคว้าเอาสิ่งเหล่านี้ มาเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองมันไม่ง่ายนะ มันเดินผ่านอ่ะ เดินผ่านหมดแหละโอกาสที่จะหยิบอ่ะมันยากยิ่งเป็นของที่ สมมติอันนี้เป็นกิเลส โหวางกองเต็มไปหมดเลยทุกคนลุมล้อมมากเลยอ่ะเอ้ยมันต้องเกิดประโยชน์เหมือนเราซื้อของใช่ไหมถ้าร้านนี้คนต่อคิวเยอะๆแสดงว่ามันต้องอร่อย มันก็จะวิ่งเข้าร้านอร่อยกว่าอีร้านอร่อยกว่าอาจจะแบบไม่มีคนเพราะว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้ อาจจะแบบบ้านบ้านไม่ได้ทำเป็นแบบ modern ในยุคสมัยใหม่ แต่อร่อยมากเลยนะแบบโบราณเลยนะรถเข็นเก่าๆ คำถามคือถ้าเด็กสมัยนี้ระหว่างเลือก รถเข็นชงกาแฟ กาแฟรถเข็นถุงกระดาษ กับ ร้าน Starbucks ถ้าเป็นวัยรุ่นอยากถ่ายคอนเทนต์จะเข้าอะไรอะ Starbucks อยู่แล้วใช่ป่ะ นั่นแหละหลักการเดียวกันอินทรีย์มันไม่ได้แต่เขาได้รับของอร่อยที่สุดไหม อาจจะไม่ได้สุดแต่เพราะมันดังที่สุด ไอเนี่ยไม่ดังแต่อร่อยที่สุด อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินไปอ่ะ แล้วเราเข้าใจตามหลักสัจจะความจริงว่าสิ่งที่เราต้องการหรือตั้งเจตนาเนี่ยว่าเราต้องการความอร่อย เราไม่ได้ต้องการความโด่งดังเพราะความโด่งดังมันกินไม่ได้เนาะแต่ความอร่อยเนี่ยเพราะเราต้องการเจตนาเราคืออร่อยไงเราต้องการความอร่อยอร่อยเราต้องเลือกร้านอร่อยไม่ใช่เลือกร้านดังมันสร้างเหตุผิดเห็นป่ะคนที่รู้ จะต้องเป็นคนที่มีอินทรีย์บารมีสร้างเหตุปัจจัยกับของอร่อยมา ถ้าเขาไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยของอร่อยมาเขาจะเข้าหาร้านดัง เพราะเขาสร้างเหตุปัจจัยด้วยการไปรับผลจากการกระทำทางฝ่ายดังไม่ได้ฝ่ายอร่อย คำถามคือเขาจะสำเร็จเจตนาเขาได้ไหม ไม่ได้แต่เขาจะหลอกตัวเองมันดังจังเลยแต่กินไปอร่อยไหมไม่อร่อยแต่เขาได้ถ่ายคอนเทนต์ลงกระแสทำให้โอ้อวดกิเลสตัณหาตัวเองได้แต่ถามว่าตอบสนองต่อความอร่อยของตัวเองได้ไหมไม่ได้ดังนั้นนักปฏิบัติธรรมเวลาเราปฏิบัติธรรมเราต้องตอบสนองต่อเจตนาของตนเอง เจตนาของเราในการปฏิบัติเรามีเจตนาอะไรอะเจตนาเพื่อความพ้นทุกข์ดังนั้นทุกอย่างที่เราเดินเข้าหาต้องเดินเข้าหาร้านที่สร้างเหตุปัจจัยให้เราเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ใช่ไปเพิ่มความทุกข์แล้วตอบสนองต่อการแก้ปัญหาในความทุกข์ของชีวิตเราไม่ได้ คำถามคือนักปฏิบัติธรรมทุกคนมีเจตนาในการบรรลุธรรม แต่เหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตอะเดินเข้าหาสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากความทุกข์หรือยัง บางคนบอกว่าเป็นตัวเองเป็นนักปฏิบัติธรรมว่าหวังว่าผลนิพพาน แต่ยังไปเที่ยวเล่น ยังไปสนุกไม่อยากปฏิบัติเล่นแต่โซเชียลมันไม่ได้สร้างเหตุในการไปสู่ความพ้นทุกข์พ้นไหม ไม่พ้น มันไปแสวงหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพราะฉะนั้นเจตจำนงเจตนาแต่วิธีการผิดไปหมดเลยเจตนาถูกต้องนะแต่ไม่สร้างเหตุให้ถูกต้องมันก็ได้รับผลที่ถูกต้องไม่ได้ เจตนาถูกต้องสร้างเหตุถูกต้องย่อมได้รับผลที่ถูกต้อง สร้างเหตุถูกต้องเจตนาถูกต้องแต่ไปสร้างเหตุผิดให้ตายมันก็เกิดผลประโยชน์ไม่ได้ ก็มันผิดที่ผิดทาง อยากรวยอย่างเงี้ย ไปขอเทพเทวา มันจะสำเร็จยังไงมันสร้างเหตุผิดเจตนาดีมากเลยนะเจตนาอยากรวยทุกคนอยากรวยหมดเจตนารวยแต่ไปสร้างเหตุผิดสำเร็จไหม ไม่มีทางสำเร็จไปดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนอ้อนวอนขอร้องเทพเทวา รวยสำเร็จไหมไม่มีทางสำเร็จเพราะเหตุมันผิดเจตนาดีแต่เหตุผิด แต่ในทางเดียวกันเจตนาอยากรวยเหมือนเดิมเลยแต่ไปสร้างเหตุถูกต้องให้มันเข้ากันได้กับคำว่าอยากรวยด้วยการอะไรด้วยการไปเรียนหนังสือด้วยการไปเข้าคอร์สทำให้ตัวเองรวยไปเรียนวิชาการหลักการบริหารจัดการแล้วเริ่มต้นลงมือกระทำทีละเล็กทีละน้อยอันนี้เจ๊งไม่เป็นไรยังมีเงินทุนอยู่นิดหน่อยอันนี้ลงทุนอีกนิดนึงโอเคอันนี้เริ่มดีขึ้นเริ่มเติมทุนเข้าไปได้ขยับทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆทำทีละเล็กแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปสู่จุดที่เรียกว่าความร่ำรวย มันต้องเริ่มจากฐานดิค่อยๆสะสมไปเรื่อยคนรวยมีใครรวยโป้งเลยไหมทีเดียว ไม่มีเราคิดว่าเจ้าสัวมารวยทีเดียวเลยเหรอเปล่านะเขาทำธุรกิจมากี่ปีกว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้กว่าเขาจะมีบริษัทองค์กรได้ใหญ่ขนาดนี้เขาค่อยๆสร้างใช่ป่ะเริ่มจากการมีห้องเล็กๆขยับไปเป็นอาคารขยับไปเป็นตึกขยับไปเป็นบริษัทขยับไปเป็นตึกสูงมากล้าฟ้า เริ่มจากการมีสาขาสาขาเดียวขยายไปเป็น5 6 สาขา10 สาขาพันสาขาหมื่นสาขา มันใช้เวลากี่ปีเป็น10 20 ปี30 ปี40 ปี อินทรีย์บารมีของการภาวนาเหมือนกัน คำถามคือเจ้าสัวหยุดทำงานไหม ไม่หยุดมันทำงานตลอดเวลาเลยเห็นปะเขาจึงประสบความสำเร็จมากเรื่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆ คำถามคือเราภาวนาเราทำขึ้นเรื่อยๆป่ะ แทบจะไม่เลยเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดหยุดบ้างภาวนาไป2 วัน5 วัน6 เดือน กลับมาหยุด5 วัน หยุด5 วันกลับไปทำใหม่ไม่ฟุ้งไม่สงบเลยว่ะถอยกลับอีกแล้ว ไม่ทำแล้วทีนี้เลิกทำเลยเพราะมันฟุ้งซ่านจัดเลิกทำ เพราะเราไม่ทำตลอดแต่ลองเป็นเรื่องเงินเด็ทำทุกวันแล้วได้เงินทุกวันอยากทำไหม อยากทำเพราะอะไรเห็นประโยชน์ใช่ไหมเราเห็นประโยชน์ บวกกับอะไรคนรวยเนี่ยทำงานแล้วกดดันยอดขายพนักงานเพราะอะไรเขาเห็นโทษ เห็นโทษของการขาดรายได้ในวันนี้ว่าเขาจะไม่พอจ่ายละค่าใช้จ่ายในวันประจำวันหรือวันรุ่งขึ้นเขาจึงต้องขวนขวายในการทำอะไรหาเงินเยอะๆ เพื่อสำรองจ่าย คำถามคือเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราอยากได้ความพ้นทุกข์จริงไหม ถ้าเราอยากได้ความพ้นทุกข์จริงอ่ะ มันต้องลงมือปฏิบัติจริงเหมือนเจ้าของอ่ะเขาทำแล้วเขาได้ตังค์เขาเห็นประโยชน์ของมันแล้วประโยชน์นั้นเกิดขึ้นได้จริงกับเขาเขาจึงเร่งรีบในการกระทำแต่คำถามคือเราอยากพ้นทุกข์เราเร่งรีบเหมือนคนอยากได้เงินไหม ไม่เห็นเร่งรีบเหมือนคนอยากได้เงินนั่นแหละหมายความว่าอะไรหมายความว่าเจตนาของเราในการพ้นทุกข์อ่ะมันยังไม่ได้อยากพ้นทุกข์จริง มันแค่พูดตามเขาว่าอยากพ้นทุกข์มันแค่คิดตามเขาว่าไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้วแต่ความเป็นจริงมันรู้เห็นตามจริงนะมะไม่มันคิดจริงๆมะไม่แค่มันเจอทุกข์กระทบมันก็เลยไม่อยากกลับมาอีกแค่มันเจอความรู้สึกว่า เราไม่อยากเศร้าหมองเรื่องนี้เรารู้สึกเลยแบบไม่อยากกลับมาเกิดอีกแต่ความเป็นจริงเราแค่อยากหนีจากความทุกข์ณขณะนี้ไม่ใช่อยากพ้นทุกข์ทั้งก้อนแต่มันแค่หนีอยากเรื่องนี้เรื่องเดียวอยากหนีเรื่องเดียว มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราแบบไม่ได้รู้เห็นตามความเป็นจริงทั้งหมด เลยทำให้เราเนี่ยยังไม่อยากออกจากทุกข์จริงจัง เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยของ เจตนาตัวแรกเนี่ยมันเลยทำให้เหตุปัจจัยต่างๆในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยต่อการบรรลุธรรม มันไม่เอื้อ <coughs> มันไม่เอื้ออำนวยต่อการบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นไอเหตุปัจจัยเหล่านี้มันเลยเป็นเหตุปัจจัยที่ เราหลงผิดอ่ะเนี่ยคำว่าหลงผิดเพราะมันยังไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะนั้นทุกคนมันจะหลงผิดหมดอ่ะมันจะหลงผิดไปหมดแบบนี้วนอยู่ในอ่างเงี้ยวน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 ไอตัวนี้มาก็ไปยึดอีกแล้วไอตัวนี้เลิกยึดได้เอามากลับไปยึดตัวนี้อีกแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดเวลาพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้สร้างเหตุของความเจริญขึ้นในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุดสร้าง เหมือนคนรวยอ่ะไม่มีวันหยุดหางานไม่มีวันหยุดทำงานเราสังเกตได้เลยผู้เจ้าของกิจการได้เคยใครทำงานใครเคยทำงานกับเจ้าของกิจการนะ เจ้านายอ่ะมันโทรแม้กระทั่งวันหยุด วันหยุดก็โทรเวลาเลิกงานแล้วมันยังโทรเลยสั่งงานเห็นไหมมันไม่หยุดทำงานมันเหนื่อยแต่มันได้ตังค์ไง คำถามคือเราเหนื่อยในการภาวนาเราได้อะไร เราต้องไปหาเหตุตัวนี้ให้เจอว่าการภาวนาของเราจุดประสงค์ของการภาวนาเราได้อะไร ประโยชน์จากการภาวนาเจตจำนงของการภาวนาเราได้อะไร คำถามมันก็ตอบเหมือนกันได้ความสงบ สงบไปเพื่ออะไรตอบตัวเองได้หรือยังว่าทำไมต้องสงบ เราภาวนาเพื่อมีปัญญามีปัญญาไปเพื่ออะไรตอบหน่อยได้ไหมทำไมต้องมีปัญญามันตอบไม่ได้อาจารย์ถามร้อยทั้งร้อยก็ตอบไม่ได้เพราะมันไม่ได้รู้จริงๆว่าเอาไปทำอะไร อ๋อพ้นทุกข์พ้นยังไงเหรอเอาปัญญาไปพ้นยังไงอธิบายการพ้นของปัญญาหน่อยทำไมเวลาอาจารย์ตั้งคำถามอาจารย์ต้องถามกลับ ก็ให้มันรู้ไงมันตอบไม่ได้ตัวมันเองตอบไม่ได้ตอบไม่ได้แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ยังไงในเมื่อมันไม่รู้เหตุของการเกิดขึ้นของความทุกข์ ในเมื่อมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเอาความพ้นทุกข์ไปทำอะไร มันอยากจะพ้นจากแค่เรื่องนี้แต่ไม่ได้อยากพ้นจากการใช้ชีวิตในโลกมันยังอยากเกิดมันยังอยากรวยมันยังอยากมีมันยังอยากมันอยากไปหมดเลย แต่บอกว่าอยากพ้นทุกข์ อย่างเงี้ยแต่มันยังอยากได้ไปหมดทุกอย่างไม่ทิ้งอะไรไม่วางอะไรไม่ปล่อยอะไรไม่เห็นตามความเป็นจริงอะไรไม่ยอมรับตามความเป็นจริงของอะไรเลย แต่อยากพ้นทุกข์มันเข้ากันไหมเนี่ย มันไม่เข้ากันได้เลยเห็นปะแต่พวกเรามักจะไปจับมามัน อันนั้นมันเป็นเรื่องของกระแสโลก แต่กระแสธรรมมันต้องตามจริง มันหนีจากเรื่องพวกนี้ไม่พ้น หนีไม่ได้แล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องนำกลับไปปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ไม่ปฏิบัติก็ไม่มีทางรู้เห็นศึกษาตำรับตำรามามากแค่ไหนก็ตามแต่ไม่ปฏิบัติธรรมก็ไม่มีทางรู้ธรรมละเอียดละออในความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองได้ ศึกษาแล้วต้องนำไปปฏิบัติไปแก้ไขที่ตัวเอง ไปเปลี่ยนตัวเองใหม่ไปเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ค่อยๆฝึกทิ้งไปทีละนิดทีละนิดอะไรที่ตัวเองตัดได้ตัดออก ทำไมอาจารย์โกนผมเพราะอาจารย์เห็นว่าผมเป็นภาระ เพราะอาจารย์เห็นแล้วว่าการไว้ผมมันทำให้อาจารย์มีกิเลสตัณหาทำไมอาจารย์หยุดเล่นยิม เพราะอาจารย์เห็นแล้วว่าการเล่นยิมมันทำให้อาจารย์มีกิเลสตัณหามากขึ้นกว่าเดิมอาจารย์เลยหยุดเล่นยิมอะไรก็ตามที่เกิดโทษกับอาจารย์จะพยายามปัดออก ทำไมเงินในรายการที่แต่ละรายการเนี่ยอาจารย์ไปออกรายการแล้วเขาให้ตังค์ทำไมอาจารย์ไม่เอาเข้าตัวเอง กิเลสมันขึ้น อาจารย์เห็นตัวเองเลยว่ากิเลสมันมา กิเลสนะความโลภโกรธหลงมันยังมีกับทุกคนแม้แต่โสดาบันก็ยังมีความโลภโกรธหลงอาจารย์เห็นกิเลสตัวเองอาจารย์เลยรู้ทันอาจารย์เลยปัดออก ถ้าอาจารย์ขวนขวายเนี่ยเอามาเรื่อยๆอาจารย์ทิ้งตัวนี้ไม่ได้ อาจารย์เลยสละเลยยากนะ รายการมาแต่ละรายการให้มาบางรายการให้เยอะนะ บางรายการให้เยอะมากอาจารย์คิดแล้ว คือเราคิดว่าเราเอาเงินตรงนี้ไปทำประโยชน์โดยเราไม่จำเป็นต้องเอาเข้ากองกลางก็ได้เพราะกองกลางอาจารย์แทบจะไม่ดึงออกมาเลยส่วนใหญ่จะเอาเงินส่วนตัวออกอาจารย์ก็เริ่มคิดแล้วเฮ้ยนี่มันเงินกูนะปรุงแต่งละ มันเงินกูนะ มันเงินกูอ่ะทำไมเราเอามาใช้ไม่ได้วะทั้งที่เราเอามาใช้ประโยชน์แต่ใช้ประโยชน์ผ่านตัวเราสิไม่ใช่ไปผ่านกองกลางกิเลสขึ้นเลยพอเราอาจารย์รู้ปุ๊บอาจารย์ทิ้งเลยนี่แหละสละแล้วเหมาะแก่มึง ถ้ามึงขวนขวายมามึงจะโลภ มึงจะมีกิเลสตัณหาจากตัวเงินนี้ได้อาจารย์เลยตัดออกเพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นกิเลสตัณหากับอาจารย์ทำให้ใจมันขุ่นมัว ทำให้สติสัมปชัญญะมันขุ่นหมองอาจารย์ปัดออกหมดไม่เอา เพราะนั้นอาจารย์จะฝึกตัวเองแบบนี้ตลอดเราจะสังเกตได้ใครเอาอะไรมาถ้าอาจารย์ไม่เห็นด้วยอาจารย์ปัดออกถ้าอาจารย์เห็นว่ามันจะสร้างกิเลสตัณหาอาจารย์ปัดออกเพราะนั้นการพิจารณาตามธรรมเนี่ยอาจารย์เห็นแก่ประโยชน์ตนก่อนนะ เพื่ออะไรเพื่อให้เราไม่มีกิเลสตัณหาในเรื่องนั้นไม่ใช่อาจารย์เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมก่อนนะอาจารย์เห็นแก่ประโยชน์ตนก่อนทำไมอาจารย์ต้องเห็นแก่ตัวก่อนเพราะถ้าอาจารย์ปฏิบัติไม่ได้ส่วนรวมจะรอดเหรอ ถ้าอาจารย์ยังแก้ไขตัวเองไม่ได้แล้วอาจารย์สอนส่วนรวมอ่ะไม่พังชิบหายกันหมดเหรอ ใช่ป่ะตัวเองยังทำไม่ได้แล้วจะสอนใครถ้าสอนเอากิเลสไปสอนชาวบ้านเขาเลยนะมันพังหมดเลยนะ ดังนั้นอาจารย์จึงต้องทำตัวเองให้ได้ก่อนนั่นคือเหตุผลว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ อาจารย์เนี่ยต้องทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ คำว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่ใช่บริสุทธิ์เพื่อให้คนอื่นตรวจสอบไม่ได้ มาเพื่อให้คนอื่นมาติมตำหนิติติงไม่ได้ไม่ใช่นั่นมันเป็นคำพูดเฉยๆที่อาจารย์บอกต่อโลกว่าอาจารย์ต้องการทำเพื่อไม่ให้มีใครตำหนิติติงอาจารย์ได้แต่เจตนาจริงจุดประสงค์จริงในการทำอาจารย์ทำเพื่อตนยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนถึงจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่คนอื่นได้ พระเจ้าจึงสอนไงว่าการยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่เราปรารถนาดีกับบุคคลอื่นเราต้องกลับมาทำให้ตัวเองเนี่ยดีก่อนอยากยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ชาวบ้านต้องกลับมาทำที่ตัวเองก่อนเมื่อทำตัวเองดีแล้วประโยชน์นี้จะเกิดแก่คนอื่นได้ด้วย พระพุทธเจ้าเนี่ยเก่งมากเลย ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นแต่ตัวเองเอาไม่รอด มันไม่มีทางช่วยได้เลยมันจะจมลงไปทั้งคู่ไอ้นี่ก็ยังไม่แข็งไอ้นั่นก็ยังไม่แข็ง อาจารย์ว่ายน้ำไม่เป็นอีนั่นจมน้ำกำลังจะจมน้ำตายอาจารย์ด้วยความสงสารกระโดดลงไปช่วยมันตายทั้งคู่ไหม ช่วยใครไม่ได้เลยแต่ถ้าอาจารย์เนี่ยยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองก่อนไอ้คนที่จมน้ำเนี่ยมันตายคนเดียวนะแต่อาจารย์เนี่ยรอดและอาจารย์รอดแล้วตั้งปณิธานไปฝึกตั้งใจในการฝึกฝนในการว่ายน้ำให้เป็นทำตัวเองให้แข็งแรงเวลามีใครจมน้ำหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะช่วย ตายไปคนหนึ่งในขณะนั้นดีกว่าตายสองคนแต่ในวันนี้ฉันรอดหนึ่งคนฉันกลับมาปฏิบัติธรรมความเพียรที่ตัวเองฝึกในการว่ายน้ำวันหนึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปใครตกน้ำฉันจะลงไปช่วย10 คนช่วยได้หมดเลย10 คน ดีไหม เห็นไหมเนี่ยยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองได้มันจะเกิดประโยชน์กับอีกคนอีกมากมายแต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยไม่ได้คิดแบบนี้ มันพิจารณาไปตามเหตุตามผลของอะไรความอยากของตัวเอง ดังนั้นในโลกเนี่ยมันยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองไหมไม่แต่มันอยากจะให้ประโยชน์เกิดขึ้นแก่คนอื่นก่อน แต่ตัวเองเป็นไงพ้นไหมแล้วมันไม่พ้นมันช่วยใครได้ไหมสุดท้ายมันช่วยได้ไม่เต็มที่รอเวลาสักนิดนึงช้าสักนิดนึงแล้วประโยชน์ตรงเนี้ยจะเจริญกับตัวเองมากที่สุดเพราะนั้นมันไม่ได้เจริญแค่ตนเองนะการเห็นแก่ตัวเนี่ยมันไม่ได้เจริญแค่ตนเองอย่างเดียววันหนึ่งมันจะเจริญแก่ผู้อื่นด้วยแต่ช้านิดนึงบางคนมันรอไม่ได้มันใจร้อน โอ้ยอาจารย์มัวแต่ไปฝึกอยู่ใช้เวลาอีก5 ปี 6 ปีกว่าจะออกกระบอกสอนคนอื่นได้เสียเวลาใช่ยอมเสียเวลาไปเถอะถ้าไม่ยอมเสียเวลา จะเละเทะกันหมดไม่มีทางเลยเพราะมันเละตั้งแต่ต้น มันเละตั้งแต่คนแรกอะมันเละแต่คนสอนไปสอนคนอื่นมันจะไม่เละเหรอมันก็สอนผิดไปหมด เพราะนั้นหลักเหตุหลักผลของพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าต้นเหตุคือเรา อยากสอนใช่ไหมไปทำให้ได้ก่อนไปทำความเพียรตัวเองให้ได้ก่อนไปฝึกปฏิบัติตัวเองให้ได้ก่อนไปรู้ให้ได้ก่อน ถ้าไม่ได้ประโยชน์ไม่เกิดขึ้นแก่ใครเสียเวลาในการสอนนั้นจะไม่มีใครสามารถตื่นรู้ตื่นธรรมได้เลย พระราชาจึงบอกว่าแก้ที่ตัวเอง ง่ายที่สุดจัดการที่ตัวเองดีที่สุด เพราะนั้นทุกอย่างอาจารย์ ให้พยายามกลับไปที่ต้นเหตุ พยายามบางคนเนี่ยพยายามดึงอาจารย์ออกมากนะพยายามดึงไปตรงนั้นพยายามดึงไปตรงนี้ให้ไปแก้ที่ปลายเหตุไปแก้ที่ตรงนู้นตรงนี้โดนหลอกแล้วนะอาจารย์บอกกลับไปแก้ที่ต้นเหตุเถอะ หลายคนเนี่ยแอนตี้อาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ชอบด่าคนว่าโง่ ไม่ควรด่าคนอาจารย์เห็นคนเริ่มออกมาบอกอาจารย์แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ไปด่าใครว่าโง่ อย่างเงี้ย อาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการด่าเขาเพื่อซ้ำเติมแต่อาจารย์มีเจตนาในการด่าเขาเพื่อให้เขารู้ตัวว่าเขาน่ะโง่ คนโง่มันไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองโง่